สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม Smartbiz การบันทึกยอดยกมาต้นงวดนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ระบบบริหารสินค้าคงเหลือนะคะ แล้วก็เข้า Workflow แล้วเราจะเข้าที่ Set Balance Data นะคะ มันจะขึ้นอย่างนี้ให้กดโอเคนะคะ แล้วเราก็กดเพิ่มนะคะ F3 แล้วเราก็กดวันที่นะคะ เป็นวันที่ 31 ค่ะ 31 12 58 57 นะคะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ ค่ะ และตรงนี้เราก็ถ้าเราจำไม่ได้เราก็กดจุดแล้วก็ Enter นะคะ ก็มีกดเลือก E01 นะคะ อันนี้เราเพิ่มจำนวน 5 เครื่องนะคะ และอันนี้ก็จุดกันค่ะ E02 นะคะ เราจะเพิ่มจำนวน 2 เครื่องนะคะ อันนี้ก็จุด Enter เหมือนกันนะคะ E เป็น E03 นะคะ เราก็อันนี้จะเป็นจำนวน 1 เครื่องนะคะ แล้วก็อันนี้จุดนะคะ แล้วก็ Enter อันนี้เป็น E04 นะคะ อันนี้ก็เพิ่มเป็น 5 เครื่องนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ แล้วเราก็กด Escape ออกค่ะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กด Escape ออกอีกทีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ